สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาถึงที่ลุงทินขนมครกไส้ทะลักแล้วนะคะ งานหอการค้าตรังนะคะ ทุกคนลุงทินก็นี่ค่ะลุงทินขายดีมากๆเลยนะคะ คนลุมเต็มเลยค่ะ ทุกคนลุงทินขนมครกไส้ทะลักนะคะ ตอนนี้ขายกันไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนดูลุงทินได้เลยค่ะ ลุงทินนะคะ อ่า งานหอการค้านะคะ จังหวัดตรังนะคะ หอการค้าแฟร์นะคะ ลุงทินสวัสดีค่ะ ลุงทิน เจอกันอีกแล้ว ลุงทิน ลุงทิน นี่ ลุงทินคนดังขนมครกไส้ทะลักค่ะทุกคน ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเห็นไหมทุกคน ขนมครกไส้ทะลักของลุงทินนะคะ ลุงทิน ยกมือสู้ๆหน่อย ลุงทิน สู้ๆหน่อยจ้าลุงทินสู้ๆสู้ๆเอ้ย <laughs> ลุงทิน ลุงทินของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ไส้เยอะๆเลย
ใครยังไม่ได้มามาเลยพรุ่งนี้หมดแล้ววันนี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเลย
ฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
นี่โอเคเด็กเดียวเด็กเดียวตั้ง ใส่รวม ก็ใคร ต้องต้องกันมา ใครเอาได้เอาได้
อ่า
ใส่รวม
อร่อยจ้าอร่อยลุงทินบอกอร่อยจ้าอร่อย
รวมค่ะ
อร่อยจ้าอร่อยอ่าวันนี้เรามาอุดหนุนลุงทินด้วยนะคะ ทุกคนดูสิดูสินี่น่ากินมากๆเห็นไหมลุงทินเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
นี้สุดท้ายแล้วใครยังไม่ได้มาก็มา
ลุงทินขนมครกไส้ทะลักนะคะ อืม สแกนจ่ายสแกนจ่ายสแกนจ่ายก็ได้นะทุกคนนี่ดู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  ขายกัน ผลิตไม่ทันเลยนะคะ
เอานี่ลาเลย
ลุงทินนะหยอดตัวเป็นเกลียวมือเป็นน็อตเลยนะคะทุกคน นี่วิธีการทำของลุงทินน่ะเซียนมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิดูสิ ทำผลิตคนเดียวนะคะ ผลิตคนเดียว คนขายสองคนเอาไม่ทันเลยนะคะ นี่ ธุรกิจครอบครัวนะคะ ธุรกิจครอบครัว ลุงทินบอกว่า สอนมาเยอะนะคะ สอนคนมาเยอะนะคะ เออ
ลองอร่อยก็ต้องลอง
อ่า อร่อยก็ต้องลอง อร่อยก็ต้องลอง นี่ไส้มะพร้าว ไส้มะพร้าว ไส้เผือก ไส้ข้าวโพดนะคะ ไส้ผักนะคะ ไส้โอ้ยหลายไส้เลยนะคะทะลักทุกไส้เลยค่ะทุกคน ดูเอาเองแล้วกันนะคะ ดูนู่น
กี่บาทนี่
อ่าขายเป็นกล่องค่ะ
กองห้าสิบค่ะ
ขายเป็นกล่อง
กองห้าสิบบาท รวม ได้ค่ะ
เอารวมได้นะคะรวมไส้ได้ใช่ไหม นี่เห็นไหมคะทุกคน ลุงทินขนมครกไส้ทะลักไม่เอาป้ายอันใหญ่มานะ
อันนี้เจ้าวานเขาทำให้
เจ้างานก็ทำเองเออของลุงทินสวยกว่าเยอะเลยเนาะป้ายลุงทินสวยกว่าเยอะเลยป้ายใหญ่ๆนะป้านะ ป้าไม่ว่างคุยแล้วตอนนี้ป้าเอาเงินไว้ก่อน <laughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนวันนี้วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบเก้านะคะ รีบมารีบมา รีบมานะคะทุกคนนี่นี่นี่อันนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไส้ทะลักจริงๆนะคะโน่นกำลังผลิตนะคะไม่ห่วงไส้นะคะลุงทินบอก ไม่ห่วงไส้ป้าบอก ป้าจัดให้หนูด้วยชุดชุดหนึ่ง รวมไส้รวมไส้ รวมไส้เลยรวมไส้เลยเชิญค่ะเชิญค่ะสแกนจ่ายก็ได้นะคะ นี่ มืออาชีพนะคะทุกคน โอ้ลุงทิน อ่าทำไมถึงอร่อยลุงทินบอกว่า ใส่อะไรลงไป ลุงทินบอกใส่ใจครับ
ขายไงคะ ขายกล่องละสิบค่ะรวมได้
เอาชุดหนึ่งรวมไส้หรือแยกรวมไส้หรือไส้เดียวเอ่ย
รวมก็ได้ค่ะรวมรวม
รวมไส้ได้นะคะ ลุงทินบอกเห็นไหมหยิบใส่โกยใส่โกยใส่ไม่ได้หวงเลยนะคะทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะเห็นไหมลุงทินใส่ใจทุก
ไม่เอาไส้นี้ก็ได้นะคะ
อริยบทนะคะ
อันนี้ไม่เอานะคะ ไม่มี ไม่มีแล้ว
ไส้ผักไม่เอานะคะเออไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินผักนะคะแต่ทุกอย่างก็คือผักนะคะ ค่ะทุกอย่างก็คือผักนะคะ นะ
พ่อแม่ขอตุ้ง ขอตุ้งกัน
ลุงทินขนมครกไส้ทะลักนะคะทุกคนมาค่ะที่โรบินสันตรังนะคะงานหอการค้าแฟร์นะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วจ้า อุ๊ย เสร็จแล้วเหรอไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเนอต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์มาที่ไรจะให้ฟรีไม่เอานะคะไม่เอาไม่เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ค่ะจ่ายตังค์นะคะเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมลุงทินลุงทินขนมครกไส้ทะลักนะคะมีคนเรียกร้องบอกว่าให้หาลุงทินหน่อย อาเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะรวมไส้ได้นะคะรวมไส้ได้นะคะ
รวมได้ รวมรวม
อาป้าเอาเอาเอา
บอกว่าไม่เอา
เอาเอาดูที่ทุกคนก็ไม่เอาตังค์เอาก็เอาเอาเอาเออ
เออไม่เอาอีกแล้วเอาเอา ตัวห้าสิบบาทแกไม่ยอมเอาฟรี
เอาเอาเอาจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะ
ให้กินฟรี
มาแจ ให้กินฟรีตลอดไม่ได้ไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมีต้นทุนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลุงทินได้กินข้าวบ้างหรือยัง กินข้าวไปยัง <laughs> เห็นไหมคะลุงทินคนสู้ชีวิตนะคะ
อร่อยก็ต้องลองครับอร่อยก็ต้องลอง
เออ นี่อร่อยต้องลองอร่อยต้องลองนะคะนี่ดูได้เลยนะทุกคนนี่ทำไม่ทันเลยนะคะทุกคน ผลิตไม่ทันเลยนะคะเห็นไหมคะแต่ละถาดแต่ละถาดนะคะนี่ไส้ทะลักจริงๆเห็นไหมเห็นยังเห็นยังนี่เห็นยังเห็นยัง นี่ นี่แต่ละถาดดูกันจะๆเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะผลิตเองขายเองใหม่สดทุกวันเลยนะคะ ดูดูดูโน่นวิธีการใส่นะคะ เห็นไหมคะ มืออาชีพนะคะมืออาชีพเลยนะคะเดี๋ยวลุงทินก็ต้องเอาไปเทนะคะ เทส่วนเกินออกนะเห็นไหมเห็นไหมอืม เทส่วนเกินออกนะคะแล้วก็ เอาไส้ใส่นะคะทุกคน ใส่ไส้ลงไปใส่กะทิลงไปนะคะ รับรองได้เลย อร่อยเหาะ อร่อยเหาะหอมกลุ่นไปทั่วเลยตอนนี้ทุกคน ตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ เห็นยังเห็นยังน่าทานมากๆ ป้าก็ยืนยืนสิบสองชั่วโมงเลยใช่ไหม <laughs> ป้าบอกว่าไม่ได้นั่งเลยนะคะไม่ได้นั่งเลย ไม่ได้นั่ง ตัดใส่กล่องตัดใส่กล่องนะคะทุกคน นี่เห็นไหมน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นยังเห็นยัง ไส้ทะลักเห็นไหมไส้ล้นออกมาเลยค่ะทุกคนทุกถาดนะคะทุกถาดทุกไส้นะคะ ลุงทินขนมครกไส้ทะลักค่ะ ขอบคุณลุงทินนะคะที่ผลิตขนมครกไส้ทะลักมาให้พวกเราได้ทานนะคะ ขนมครกไส้ทะลักนะคะทุกคนนะคะ ยิ้มหวานหวานให้กล้องหน่อยลุงทินอ่าเห็นไหม <laughs> นี่คือโลโก้นะคะโลโก้ประจำนะคะของลุงทินนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ขนมครกไส้ทะลักนะคะทุกคนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงทิน